สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนนะก็คือตอนนี้นี่สิพานางยัดมาเฮ็ดคลิปเนาะนี่สิมาฝึกให้นางยัดถ่ายคลิปอีกเทื่อนึงอีกคลิปนึงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นนี่สิให้เพิ่นไปดังไฟแล้วสิพากันเฮ็ดข้าวปุ้นเนาะพี่น้องแล้วนี่สิถ่ายให้เพิ่นนี่ถ่ายคลิปให้เพิ่นเว้าเองดำเนินเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเป็นจะได้นี่ให้ไปติดตามนางยัดเนาะพ่อพี่น้องเอาโทรศัพท์เจ้ามาบัดนี้นะโทรศัพท์เจ้าเด้
เอ้ยเอาหน่อยเรื่องเจ้าจะเยอะ เอามาผู้เดียวไอ้เอามาน้ำเจ้าบ่
โอ้ย บ่ข้อยก็เป็นคนถ่ายให้เจ้าคือ
นายถ่ายป่าลั่นกะ
แม่นเจ้าก็เว้าแบบ เจ้าก็เว้าแบบบ่ต้องหัวคอยจับกล้องให้เจ้าคือนี่ก็คอยจับกล้องแบบจับจังซี่เจ้าก็แบบ สบายดีมื้อนี้นี่เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าก็เว้าไปเดี๋ยวข้อยบอกเจ้าอีกเทื่อนึงไปเอาโทรศัพท์เจ้ามาไป
มาเลยมาเลย
เนาะสิสอนนางยัดเนาะสิพยายามฝึกให้นางยัดนี่แบบสร้างถ่ายคลิปเองเนาะเพื่อโชคดีนี่เพิ่นสามารถเฮ็ดคลิปเองได้ก็ เป็นการดีเนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อ เจ้าก็สร้างที่อัดคลิป วิดีโอ นะ นี่ก็เขานี่เด้เขานี้ นี่มันเป็นอันนี้มัน เดวิดีโอเห็นบ่วิดีโอเจ้าก็คลิกเข้าปุ่มวิดีโอนี้แล้วก็
ในบนล็อกซิมน่ะเอาเติมมันเติมกับคุณแต่กับ
กดเลย นี่ กดจะสิดอก ขออีท้ายจะสินี่ตัวอย่างว่าขออีท้ายนี่แล้วให้เจ้าแบบตัวอย่างว่าเย่อยู่หั่นละเย่ก็ยกมือสบายดีมื้อนี้นี่เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเจ้าก็เว้าไป
ยกละยก
โอเคมาเริ่มก่อนมา
มันจะคุยได้เลยนะ
เอาเลย อ่ะ
อย่าเปิดกล้องงามงามโอ้งาม
โอ้ยงามแน่นอนมา โอเคโอเค
สบายดี
อ่ะฝาเทือฝาเทือเอาอีก
อันนี้
ยังไม่ได้กดเทือ เอาไหมเอาไหม ปิ้นน้ำใหม่ดิ
สบายดี
มื้อนี้เจ้ามื้อนี้ข่อยนี่ข่อยสิพาพ่อแม่พี่น้องไป เฮ็ดข้าวปุ้นกิน
ไปเด้อนั่นพอ
ไปเฮ็ดกระปุ่นกิน
โอเคมื้อนี้ว่าสิ
มื้อนี้
ข่อยสิพา
พานางนี่เฮ็ดกระปุ่นกินน้ำกัน
แม่นบ่ โอเคเฮ็ดข้าวปุ้นแล้วก่อนได้เฮ็ดข้าวปุ้นนี่พากันไปดังไฟก่อน
บอกก็ยังบ่ใส่เด้อมาไข่เมื่อ
นะ
หัวยัง เว้าก็ตั้งใจเว้าให้มันดีเอ้ยตั้งใจเว้า
หัวเจ้าเนาะ
โอ้เฮียนเว้ามันนี่มันน่าจะเป็นซะบ่ เออ เว้าก็ยังเว้าบ่เป็น
เตรียมไว้ รถ
เอาเลยเบาเลย
ล้มมือก็ว่าคือรถทั้ง
เอาเลยจะเบาเลยตอนนี้เจ้าก็แบบ ข่อยกำลังจะดังไฟว่าสิ
คอยกำลังติดตั้งไฟโอ้
น่า
กระปุ่นกิน
ฟันก่อนนะก่อนแน่เฮียน
เจอเหวงานมันสุดเลย
อะไรเงี้ยก็ว่าอยากล้มมา
แล้วมันก็ใส่แล้วมันโอ้ มันจะต้องมีมันอะไรก็ได้มันโอ้ยโอ้สิ่งนั้นไหนอะ
ยอมอียอมยอมเถอะ
Ya, nama tiba saya nyalon nyom wah.
เนาะ ช่วงที่ สิพานางยัดนี่แบบ
Lebih kak.
อัน เฮ็ดข้าวปุ้นกินก็ให้เพิ่นนี่ฝึกถ่ายคลิปมาพ่อพี่น้อง
ติงจักมือ เฮ็ดจะได้
เอ้ยช่วงยามแล้วเราต้องครุ่น
ฮะ
อ่ะแม่กับก้าวไหนตะกนี่ กะนี่ อะไรแต่นะเครื่องยาม
เฮ็ดหยังอันเนี้ย
เตี้ยนเสียมแบบ
บอกอ้ายบอกพ่อแม่พี่น้องเด้
อ้วนเสียม
อาจจะเฮ็ดดังไฟเอา
ยามห่านเอ้ยว่ากันนี่จะเตี้ยนหนึ่ง
ดังไฟ แล้วก็บอกพ่อแม่พี่น้องได้ว่าเฮ็ดหยังหั่นน่ะผาฟืนเฮ็ดหยัง
ดังไฟเอาไฟ
เจ้าก็ว่าตอนนี้ข้อยกำลังสิ จักโทนดังไฟเสีย <laughs> แปลงใหม่อ้อยไฟสิ เอาแนวใดน้อ น้อยูทูบเบอร์นี่ คือนี่ซ่อนเพิ่นก็แบบ
Ada jika
ยังแบบนี่ก็บ่เก่งเนาะพี่น้องอีซ่อนเพิ่นก็แบบไปสั่งเว้าไปสั่งว่าเนาะ <laughs>
นั่น
พ่อแม่พี่น้องสิไหม ว่าเบิ่ง
ว่าหยัง
พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
หลังจาก
อาจจะเฮ็ดกระปุ้นก่อน
ดังไฟแล้วที่เฮ็ดหยังบัดนี้
ต้มกระปุ้นเฮ็ดกระปุ้นกินเอา
โอเค หลังจากดังไฟนี่แล้วยัดสิมาลวกข้าวปุ้น
แม่นว่ะ
เว้าเอ้เจ้าสิมาลวกข้าวปุ้นเจ้าว่าสิ
ตอบเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นเร่งเว้าชอบ
มันแต่ตะลุหนตึง
อะเว้าเบิ่ง
เขาจะเฮ็ดกระปุ้นกิน
เดี๋ยวตอนนี้เอาน้ำค้าง
น้ำข้างไอ้โม่ ไปต้ม
อีต้มหยังก็เว้า
ต้มน้ำก็เอากระปุ้นใส่
อ๋อต้มน้ำเอาข้าวปุ้นใส่
กระปุ้นลวก อันเจ้าก็พาไปซื้อนี่กินทั้งเอา อันนั้นแต่ว่าหมดยังในนึง
นี่นะ
อันเจ้าก็พาไปตลาด
ลมพี่แม่ลมกองเจ้านี่แม่
<laughs>
<laughs> ลมอันนี้นะนี่จะลมน้ำโทรศัพท์อันนู้นที่คอยจับนี่นะ จะลมนั่นนี่
มันก็ล้มแล้วเข้าแล้ว
<laughs>
เป็นยังสิบ่เข้า
บ่เจ้าก็อูเจ้าลมแบบพ่อแม่พี่น้องแบบคิดว่าแบบเจ้ากำลังลมโทรศัพท์ลมอยู่แบบนี้
เพราะว่าอันส่งคนไปซื้ออัน มักเพชร มักเพชรแล้วกินหมดแล้วยังในนึง
น่ะ
Nursing ya kwa na
น้ำฟดแล้วคอยสิเอาเส้นใส่หมอจะสิว่าเด้มาแบบนี้เลย โอเค
น้ำฟดแล้วจะเอาข้าวปุ้นใส่
เอาใส่เลยแบบนี้นะ เอานั่นใส่ก่อนเลย เอาตัวสีขาวหันใส่ก่อน
สีนี้ก็ใส่
เอาสีขาวใส่ก่อน
บอกลูกว่าไปเอาเม็ดก้อน
เนาะ เอามีดมาให้ย่างเจ้าก็เบา
ตัดอันนี้เอา
Ya,
วันมันจะแดงคือว่าบ่แดง
No.
อ๋อบ่เคยเห็นกับคุณกัน เคยเห็น
นำน้อยโพดตี้บ่หน่อย
บ่ นี่นายแท้
โอเคเจ้าแล้วก็เจ้าก็ปิดคลิปซะบัดนี้นะ
โอเคโอเค
ฝึกเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเจ้าก็ปิดหน้ามาหาพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ อะไรวางหันก่อนอัดฟ้าอัดไปจ้ะ อะไรบัดนี้นะปิดคลิปซะ
ปิดคลิปซะ
เอา <laughs> โอ้แม่นจังซั่น เจ้าก็ปิดหน้ามาแล้วก็คือข้อยเคยเว้าหั่นนะแบบ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายสิเจ้าก็ว่า
คลิปนี้บ่มีหยังหลาย
มีแต่ส่ำนี้
มีซ้ำนี้อ่ะ
ไปพบกันไหม
พบกันใหม่
สบายดี
สบายดี
บ๊ายบายเด้อแม่
บ๊ายบาย
มานั่งนี่ให้มาเบิ่งนำกันบัดนี้ น้องพ่อแม่น้องกะสิคืออย่างที่เห็นน่ะเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาให้นางยัดมาเบิ่งเย่
เย่ปากกาจี
เย่ไปเบิ่งหน่อยก่อน เนาะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งคลิปที่นี่ท้ายแล้วให้นางยัดเบิ่งเนาะ
เอ้ยมันจะคิวอะไรพวกคนตัวเอง เย
เอาเบิ่ง
่ยอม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  โอ้ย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 ยอมเลยยอมเลย
เนาะพี่น้องหลังจากที่ท้ายแล้วๆเนาะฝึกให้นางยัดเพิ่นท้ายคลิปก็คือฝึกไปทีละหน่อยหั่นแหละหลังจากที่ท้ายแล้วนี่จะให้นางยัดมาเบิ่งผลงานของตัวเองที่ท้ายคลิปเนาะพี่น้องเดี๋ยวปฏิกิริยาเพิ่นสิเป็นแบบใดอ่ะเบิ่งดู เอานั่นไปก่อนเลย เดี๋ยว นี่ใช่ วู้มีแต่ผู้บ่าวเว้ย นี่เบิ่งอ่ะจับเบิ่ง เอาไหมเอาไหม เนาะ ปิดน้ำอะไรดิ มื้อนี้
ได้ไหวคลากเลยเป็นแบบ
มื้อนี้ข่อยนี่ข่อยสิพาพ่อแม่พี่น้องไป เฮ็ดข้าวปุ้นกิน โอเคมื้อนี้ว่าสิ
เพลงเป็นชา
ข่อยสิพา แม่นบ่โอเคเฮ็ดข้าวปุ้นแล้วก่อนนี้เฮ็ดข้าวปุ้นนี่พากันไปดังไฟก่อน
ใส่มาไข่เมื่อ
ไป
หัวยัง เราก็ตั้งใจว่ามันดีไอ้
หัวเจ้าเนาะ
เฮียนว่ามันนี่มันน่าจะเป็นสมอง
เอาเลยเบาเลย เอาเลยจะเบาเลยตอนนี้เจ้าก็ว่า ข่อยสมมุติอันนี้เอาลงได้บ่ ฮะอันนี้เอาลงแบบส่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้บ่
อ้ายเดี๋ยวกี่ส่งมาให้พี่บอก
เอ๊ะ เอาลง YouTube ได้บ่
บ่ส่งเลย
บ่ส่ง เป็นหยัง เอ๊ะ
ไอ้พวกเขาอ่ะ
อ่ะยังไหน
มันนึงพวกเขา
นี่
แล้วเราปะโอ
จักหน่อย
จักหน่อยเราจะต้องไปก้อน
จักหน่อยท้ายให้อีกให้เบิ่งอีก
แล้วเราเด
คือนี่ซ้อนเพิ่นก็แบบ แบบนี้ก็บ่เก่งเนาะพี่น้องอีซ้อนเพิ่นก็แบบไปสั่งเว้าไปสั่งว่าเนาะ
โน
เบิ่งพี่แม่เบิ่งผลงานตัวเองกันแม่
ไปก้อน
จักหน่อย
จักหน่อยเราจะต้องไปก้อน
จักหน่อยท้ายให้อีกให้เบิ่งอีก
เวลาตอบแต่ละเด
คือนี่ซ้อนเพิ่นก็แบบ จังแบบ พ่อแม่พี่น้องสิไหม
กระบุนใส่
เอาใส่ก่อนเลย เอาตัวสีขาวใส่ก่อน เอาสีขาวใส่ก่อน นี่เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาก็สิประมาณนี้เนาะหลังจากที่ท้ายแล้วก็มาให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็หัวคิกๆเนาะเพิ่นก็อายตัวเองหั้นนะพี่น้องก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่เฮ็ดข้าวปุ้นแล้วก็ สิพากันเฮ็ดข้าวปุ้นแล้วก็ให้เพิ่นนี่ฝึกท้าย เนาะก็เป็นอย่างที่เห็นหั้นแหละเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย